สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ SiamWarTech ที่ซึ่งเทคโนโลยีทางทหารและพลังแห่งยุทธศาสตร์มาบรรจบกันเพื่อเปิดเผยความจริงที่อยู่เบื้องหลังพลังป้องกันของโลกวันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่เหตุการณ์ที่สะท้อนให้เห็นว่าความอดทนและการวางแผนเชิงยุทธศาสตร์สามารถเปลี่ยนผลของสนามรบได้อย่างไร เมื่อยูเครนเลือกที่จะไม่ยิงทันทีแต่รอให้กองยานเกราะของรัสเซียกว่า ห้าร้อย คันเคลื่อนเข้าสู่ Kill Zone ที่ถูกเตรียมไว้ล่วงหน้าการประสานงานอย่างแม่นยำระหว่างโดรนสอดแนมปืนใหญ่ระยะไกลและทีมภาคพื้นดินทำให้ทุกการเคลื่อนไหวของขบวนรัสเซีย ถูกจับตามองแบบเรียลไทม์และในเสี้ยววินาทีที่ทั้งขบวนเคลื่อนเข้าเขตสังหารปฏิบัติการที่รอจังหวะอย่างยาวนานก็ถูกปลดปล่อยออกมาการยิงแบบถล่มเป้าหมายอย่างเป็นระบบทำให้กองยานจำนวนมหาศาลต้องหยุดชะงักในทันทีกลายเป็นบทเรียนสำคัญของยุทธวิธีสมัยใหม่ว่าความได้เปรียบไม่ได้อยู่ที่จำนวนแต่อยู่ที่ข้อมูลความแม่นยำและจังหวะที่ถูกต้องซึ่งเป็นสิ่งที่ SiamWarTech จะยังคงนำเสนอให้คุณได้เห็นเสมอ หลักการของ Kill Zone หรือพื้นที่สังหารในเชิงยุทธศาสตร์ทหารเป็นแนวคิดที่มีความซับซ้อนทั้งทางทฤษฎีและการปฏิบัติซึ่งหมายถึงการเตรียมพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งให้กลายเป็นกับดักสำหรับกองกำลังฝ่ายตรงข้ามโดยมีเป้าหมายเพื่อลดศักยภาพในการต่อสู้ของศัตรูให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้วิธีการสร้าง Kill Zone เริ่มจากการวิเคราะห์ภูมิประเทศอย่างละเอียดเพื่อเลือกจุดที่ศัตรูมีแนวโน้มจะต้องเคลื่อนผ่านไม่ว่าจะเป็นช่องทางธรรมชาติเช่นคอคอดของถนนหุบเขาหรือสะพานซึ่งบังคับการเคลื่อนที่ของยานพาหนะให้เป็นไปตามเส้นทางทอง นี่คาดการได้หรือพื้นที่เทียมที่สามารถบังคับให้ขบวนทหารเดินช้าลงและจัดเรียงตัวในลักษณะที่ทำให้ถูกยิงได้สะดวก เมื่อเลือกจุดได้แล้วการเตรียมพื้นที่จะรวมถึงการจัดวางกำลังที่ถูกออกแบบให้ทำงานร่วมกันอย่างแม่นยำตั้งแต่การวางกับระเบิดและอุปกรณ์ทำทางเสียหายเพื่อควบคุมการเคลื่อนที่ของยานพาหนะการสร้างแนวป้องกันซ่อนเร้นสำหรับหน่วยปืนกลหนักหรือปืนชั้นหัวหน้าไปจนถึงการวางตำแหน่งของหน่วยยิงอาวุธต่อต้านรถถังและระบบยิงต้านกำลังบุคคลทั้งหมดนี้ต้องการการซ่อนตัวและการเตรียมสภาพแวดล้อมเพื่อปกปิดการมีอยู่ของก มำลังและเพื่อทำให้ศัตรูไม่สามารถประเมินสภาพจริงของพื้นที่ได้อย่างแม่นยำข้อมูลข่าวกรองและการสอดแนมมีบทบาทสำคัญเพราะการคาดเดาทิศทางและเวลาที่ศัตรูจะเข้ามาใน Kill Zone ต้องอาศัยข้อมูลจากแหล่งต่างๆเช่นภาพจากโดรนข้อมูลสัญญาณวิทยุข่าวกรองจากภาคพื้นดินหรือการสังเกตการจากพลเล็งผู้เชี่ยวชาญด้านข่าวกรองจะต้องนำข้อมูลเหล่านี้มาวิเคราะห์ร่วมกับโมเดลการเคลื่อนที่ของศัตรูเพื่อตัดสินใจเรื่องจังหวะการเปิดปฏิบัติการในทางปฏิบัติแล้วการสร้าง Kill Zone ที่มีประสิทธิภาพต้องอาศัยการประสานงานของหลายระบบหย่อ หางใกล้ชิดระบบสื่อสารที่เชื่อถือได้เป็นองค์ประกอบที่ขาดไม่ได้เพราะทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องต้องรับรู้ภาพรวมสถานการณ์และคำสั่งในเวลาจริงเพื่อให้การยิงเป็นไปอย่างแม่นยำและไม่ซ้ำซ้อนระยะเวลาในการรอคอยจนกระทั่งศัตรูเข้าสู่ตำแหน่งที่ต้องการคือปัจจัยชี้ขาดซึ่งต้องมีการกำหนดเงื่อนไขในการเปิดปฏิบัติการที่ชัดเจนเช่นจำนวนยานพาหนะที่ต้องเข้ามาระยะห่างระหว่างพวกมันการจัดแถวหรือสัญญาณอื่นๆที่แสดงว่าขบวนศัตรูอยู่ในรูปแบบที่คาดการณ์ได้ความอดทนเชิงยุทธศาสตร์นี้มักทำให้เกิดความได้เปรียบเชิงคุณภาพเหนือจำนวน นอกแต่ก็มีความเสี่ยงถ้าการรอช้าหรือการประเมินผิดพลาดอาจทำให้ความได้เปรียบนั้นสูญหายไปการใช้ไฟปืนจากปืนใหญ่ร่วมกับการโจมตีจากระบบอากาศยานไร้คนขับและอาวุธนำวิถีช่วยเพิ่มพลังทำลายและความแม่นยำการยิงปืนใหญ่แบบปรับมุมพร้อมกับการปล่อยอาวุธนำวิถีลงไปในพื้นที่เดียวกันจะเพิ่มโอกาสในการทำลายเป้าหมายจำนวนมากในเวลาอันสั้นในขณะเดียวกันการใช้โดรนสอดแนมและโดรนโจมตีเพิ่มมิติของการตรวจจับและการยิงที่รวดเร็วทำให้สามารถตอบสนองต่อการเคลื่อนไหวของศัตรูที่เปลี่ยนแปลงได้แบบเรียลไทม์การจัดสรรประเภทอาวุธต้องพิจารณา ตามลักษณะของเป้าหมายเช่นยานพาหนะหุ้มเกราะต้องการอาวุธเจาะเกราะหรือระเบิดแบบกำหนดจุด ส่วนกำลังพลเดินเท้าหรือพาหนะเบาอาจถูกทำลายด้วยการปฏิบัติการทางอากาศหรือการยิงจากปืนกลหนักนอกจากนี้การควบคุมสภาพแวดล้อมทางเทคนิคเช่นการรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ของศัตรูหรือการใช้เครื่องมือป้องกันเพื่อบดบังการสอดแนมของศัตรูถือเป็นส่วนหนึ่งของการเตรียม Kill Zone ที่มีประสิทธิภาพการวางแผนต้องครอบคลุมถึงการป้องกันการตอบโต้โดยเตรียมหน่วยสำรองเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่แม้จะสามารถทำลายขบวนหลักได้แล้วก็อาจต้องรับ มือกับหน่วยสนับสนุนที่หลบหนีมาด้วยความซับซ้อนทางปฏิบัติการยังรวมถึงการคำนึงถึงปัจจัยทางมนุษย์เช่นความเหนื่อยล้าของกำลังพลความสามารถในการรักษาการสื่อสารภายใต้สภาพการยิงที่หนักหน่วงและการฝึกซ้อมในสภาพแวดล้อมจำลองจนเกิดความชำนาญการฝึกซ้อมช่วยให้ทุกหน่วยสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นเมื่อต้องปฏิบัติการจริงด้านกฎหมายและจริยธรรมการเลือกเป้าหมายและการกำหนดขอบเขตการใช้กำลังเป็นปัจจัยที่ต้องคำนึงถึงในบริบทของกฎการปฏิบัติการทางทหารระหว่างประเทศเพราะ Kill Zone ที่ไม่คำนึงถึงภัยคุกคามต่อพลเรือนหอรอ อือโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่เกี่ยวข้องอาจนำไปสู่ผลกระทบทางมนุษยธรรมและความรับผิดชอบตามกฎหมายระหว่างประเทศแม้ว่าในมุมมองทางยุทธศาสตร์ Kill Zone จะเป็นเครื่องมือที่สามารถสร้างผลลัพธ์เชิงปฏิบัติการได้ชัดเจน แต่ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับเทคนิคหรืออาวุธเท่านั้นแต่ยังขึ้นอยู่กับการวางแผนเชิงบริหารการสื่อสารข่าวกรองที่มีคุณภาพและความสามารถในการบริหารความเสี่ยงที่เกิดจากความไม่แน่นอนของสนามรบทั้งหมดนี้รวมกันเพื่อกำหนดว่าเมื่อไหร่และอย่างไรที่จะปลดปล่อยพลังทำลายลงมาในพื้นที่ที่เตรียมไว้และนั่นคือภาพระวอ มาเชิงลึกของหลักการ Kill Zone ซึ่งสะท้อนทั้งศักยภาพและอันตรายที่มาพร้อมกับการใช้งานในสงครามสมัยใหม่ ความได้เปรียบจากข้อมูลข่าวกรองและการสอดแนมเป็นปัจจัยเชิงยุทธศาสตร์ที่เปลี่ยนโฉมหน้าการดำเนินงานทางทหารได้อย่างชัดเจน เพราะข้อมูลที่ถูกต้องทันเวลาและสัมพันธ์กันสามารถพลิกสถานะจากการรอคอยและป้องกันให้กลายเป็นการรุกที่มีเป้าหมายและมีประสิทธิภาพได้ โดยเริ่มจากการทำความเข้าใจว่าข่าวกรองและการสอดแนมไม่ได้หมายถึงเพียงการเห็นหรือรู้ตำแหน่งของศัตรูเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการทำความเข้าใจเจตนารมณ์รูปแบบการเคลื่อนไหวช่องโหว่ในกำลังการสนับสนุนโลจิสติกส์รวมถึงสภาพแวดล้อมทางอิเล็กทรอนิกส์และจิตวิญญาณของกำลัง งบพลข้อมูลจากหลากหลายแหล่งทั้งภาพถ่ายดาวเทียมวิดีโอจากโดรนข้อมูลสัญญาณวิทยุข้อความดิจิทัลข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองภาคพื้นดินและการรายงานจากสายลับมนุษย์เมื่อถูกผสานกันอย่างถูกหลักจะกลายเป็นภาพสถานการณ์ที่มีมิติทำให้ผู้บัญชาการสามารถตัดสินใจด้วยความมั่นใจมากขึ้นในเชิงการปฏิบัติการสอดแนมทางอากาศด้วยโดรนและดาวเทียมให้ข้อมูลย่านกว้างและต่อเนื่อง ขณะที่การใช้ระบบสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์และ SIGINT จะช่วยให้ทราบการสื่อสารภายในของศัตรู ซึ่งมักเปิดเผยแผนการเคลื่อนที่หรือการขอสนับสนุนการสังเกตการจาก สายลับหรือ HUMINT ให้บริบทเชิงมนุษย์เช่นแรงจูงใจหรือความเหนื่อยล้าของกำลังพลทำให้การประเมินสถานการณ์สมบูรณ์ยิ่งขึ้นการรวมข้อมูลหรือการฟิวชั่น Data Fusion เป็นหัวใจของการเปลี่ยนข้อมูลดิบให้เป็นข่าวกรองที่ใช้งานได้จริงกระบวนการนี้ต้องอาศัยระบบคอมพิวเตอร์ที่สามารถประมวลผลข้อมูลปริมาณมากพร้อมด้วยอัลกอริทึมที่คัดกรองสัญญาณที่สำคัญออกจากสัญญาณรบกวนการวิเคราะห์เชิงคาดการณ์ Predictive Analytics และปัญญาประดิษฐ์เข้ามามีบทบาทสำคัญในการคาดเดาพฤติกรรมของศัตรูเช่นประมาณการเส้นทางการเคลื่อนที่หรือ เวลาที่เหมาะสมในการโจมตีซึ่งเมื่อนำไปสู่การวางแผนเชิงรุกจะช่วยให้กำลังที่น้อยกว่าสามารถทำลายเป้าหมายที่สำคัญได้อย่างมีประสิทธิผลการมีข้อมูลเชิงลึกยังช่วยลดความเสี่ยงต่อพลเรือนและโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่เกี่ยวข้องเพราะผู้วางแผนสามารถคัดเลือกเวลาและวิธีการโจมตีที่ลดผลกระทบลุกลามต่อผู้อยู่อาศัยโดยรอบระบบสื่อสารและคำสั่งที่ทนทาน Resiliency สอง เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อให้ข่าวกรองที่ได้ถูกส่งต่อไปยังหน่วยปฏิบัติการแบบเรียลไทม์ความสามารถในการส่งข้อมูลตำแหน่งเป้าหมายที่ถูกต้องแม่นยำและการยืนยันเป้าหมายแบบ หลายแหล่งช่วยลดความเสี่ยงจากการประเมินผิดพลาดและการยิงมุ่งผิดนอกจากนี้ความเร็วของการตัดสินใจหรือ โอ ดี โอ จะสั้นลงเมื่อมีข่าวกรองสนับสนุนทำให้ฝ่ายที่มีข้อมูลเหนือกว่าสามารถบังคับให้ฝ่ายตรงข้ามต้องตอบสนองภายใต้เงื่อนไขที่ไม่เอื้อทำให้เสียจังหวะและเกิดความสับสนภายในกองกำลังการสอดแนมเชิงอิเล็กทรอนิกส์และการรบเชิงอิเล็กทรอนิกส์ อี ยู ยังเสริมความได้เปรียบด้วยการรบกวนการสื่อสารของศัตรูปิดกั้นการใช้โดรนของพวกเขาหรือสร้างข้อมูลเทียมที่ทำให้ศัตรูตัดสินใจผิดพลาดอย่างไร ก็ตามข่าวกรองและการสอดแนมยังมีข้อจำกัดและความท้าทายหลายด้านเช่นความเสี่ยงจากการถูกชักจูงด้วยข้อมูลเท็จหรือการหลอกลวงที่ศัตรูตั้งไว้การพึ่งพาระบบเทคโนโลยีมากเกินไปอาจถูกทำลายด้วยการโจมตีทางไซเบอร์หรือการรบกวนสัญญาณการจัดการกับข้อมูลมหาศาลก็เป็นงานที่ต้องการทรัพยากรทั้งด้านบุคลากรและเทคโนโลยีรวมถึงการรักษาความลับของแหล่งที่มาและวิธีการสอดแนมที่สำคัญการประสานงานระหว่างหน่วยข่าวกรองกับกองกำลังปฏิบัติการต้องมีความเข้าใจร่วมกันในนิยามของความเสี่ยงและระดับความเชื่อมั่นของข้อมูลเพื่อหลีกเลี่ยงความ มาขัดแย้งในการตัดสินใจด้านกฎหมายและจริยธรรมการเก็บข้อมูลและการปฏิบัติการสอดแนมต้องคำนึงถึงกรอบกฎหมายทั้งในระดับชาติและระหว่างประเทศ โดยเฉพาะเมื่อการสอดแนมไปเกี่ยวข้องกับพื้นที่พลเรือนหรือการสอดแนมทางไซเบอร์ที่อาจละเมิดสิทธิความเป็นส่วนตัวการลงทุนในขีดความสามารถของข่าวกรองจึงต้องมาพร้อมกับมาตรการกำกับดูแลที่ชัดเจนเพื่อป้องกันการใช้อำนาจที่เกินขอบเขตในเชิงยุทธวิธีการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ข่าวกรองให้สามารถตีความข้อมูลเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพได้อย่างแม่นยำเป็นสิ่งสำคัญเพราะเครื่องมือเทคโนโลยีแม้จะชะ วยให้เห็นภาพกว้างแต่อำนาจในการตัดสินใจยังคงอยู่ที่มนุษย์ที่ต้องประเมินความน่าเชื่อถือและผลสะเทือนของการตัดสินใจนั้นในที่สุดความได้เปรียบจากข่าวกรองและการสอดแนมไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของความสามารถทางเทคนิคแต่เป็นกระบวนการรวมศูนย์ของข้อมูลทักษะการวิเคราะห์ความรวดเร็วในการสื่อสารและกรอบกฎหมายที่เหมาะสมซึ่งเมื่อผนึกกำลังกันจะเปลี่ยนความไม่แน่นอนของสนามรบให้กลายเป็นโอกาสในการกำหนดจังหวะรุกและบังคับให้ฝ่ายตรงข้ามต้องอยู่ในภาวะถอยหลัง การประสานงานระหว่างปืนใหญ่โดรนและหน่วยภาคพื้นดินเป็นองค์ประกอบที่ผนึกกันจนกลายเป็นแกนกลางของยุทธวิธีสมัยใหม่ เนื่องจากแต่ละองค์ประกอบมีจุดแข็งและข้อจำกัดที่แตกต่างกัน แต่เมื่อรวมกันอย่างถูกต้องจะสร้างความสามารถเหนือกว่าที่แต่ละส่วนไม่อาจทำได้เพียงลำพังโดยปืนใหญ่มีบทบาทเป็นกำลังยิงหลักที่ให้ไฟทำลายต่อเนื่องและการปรับมุมยิงเพื่อทำลายเป้าหมายเชิงพื้นที่หรือเป้าหมายที่มีการรวมกำลังอย่างหนาแน่นในขณะที่โดรนทั้งแบบสอดแนมและโจมตีเพิ่มมิติของการสังเกตการณ์แบบเรียลไทม์และการตอบโต้ที่รวดเร็วหน่วยภาคพื้นดินเป็นผู้ยืนยันเป้าหมายรักษาเส้นทางและเป็นกำลังที่บุกควบคุมพื้นที่หลังการยิงความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสามต้องเริ่มจากการสร้างกรอบข้อมูลร่วมหรือ Common Operational Picture ที่ทุกฝ่ายเข้าถึงได้เพื่อให้เกิดความเข้าใจเดียวกันเกี่ยวกับตำแหน่งเป้าหมายพิกัดแนวหน้าและพื้นที่อันตรายระบบสื่อสารที่มีความยืดหยุ่นและทนทานต่อการถูกรบกวนจึงเป็นหัวใจเพราะการส่งผ่านพิกัดเป้าหมายที่ได้รับการยืนยันและคำสั่งยิงต้องเกิดขึ้นแบบเรียลไทม์โดยไม่มีความล่าช้าการใช้มาตรฐานข้อมูลร่วมเช่นรูปแบบพิกัดที่สอดคล้องกัน และโปรโตคอลการส่งข้อความแบบเข้ารหัสช่วยลดความเสี่ยงจากการยิงผิดเป้าและการชนกันของการปฏิบัติการปืนใหญ่ต้องได้รับข้อมูลเป้าหมายที่มีความแม่นยำสูงจากโดรนหรือหน่วยภาคพื้นดินเพื่อให้การยิงด้วยกระสุนที่มีการตั้งค่าพิสัยและมุมยิงถูกต้องซึ่งในยุคปัจจุบันการใช้อุปกรณ์นำทางด้วย จี พี เอส และการปรับแก้ด้วยข้อมูลจากเซ็นเซอร์แบบเรียลไทม์ช่วยให้การยิงมีความแม่นยำเพิ่มขึ้นโดรนในบทบาทสอดแนมจะทำหน้าที่ค้นหาและติดตามเป้าหมายแจ้งตำแหน่งและพฤติกรรมการเคลื่อนที่ของศัตรูนอกจากนี้โดรนโจมตียังสามารถทำหน้าที่เป็นกำลังยิงที่มีความยืดหยุ่นเมื่อจำเป็นการผสานกันของโดรนกับปืนใหญ่จะสร้างรูปแบบการยิงที่หลากหลายเช่นการใช้โดรนเปิดเผยเป้าหมายก่อนให้ปืนใหญ่ยิงตามการใช้โดรนเป็นตัวล่อหรือเบี่ยงเบนความสนใจหรือการใช้โดรนเป็นเครื่องมือประเมินความเสียหายหลังการยิงเพื่อประเมินผลและสั่งยิงซ้ำหากยังไม่เพียงพอหน่วยภาคพื้นดินในทางกลับกันมีหน้าที่ประสานงานพื้นที่จริงทำหน้าที่ยืนยันเป้าหมายเมื่อมีความเสี่ยงต่อพลเรือนหรือเมื่อต้องการการตัดสินใจเชิงมนุษย์เช่นการระบุเครื่องหมายบ่งชี้ความเสี่ยงของการสูญเสียพลเรือนการจัดวางหน่วย คุมทางหรือระเบียบการเคลื่อนที่ของขบวนทหารฝ่ายเราเพื่อรักษาความปลอดภัยของแนวปฏิบัติการหน่วยภาคพื้นดินยังทำหน้าที่การวางกับระเบิดเชิงยุทธศาสตร์การจัดเตรียมเส้นทางหนีและการป้องกันการตอบโต้จากศัตรูทั้งนี้การ synchronize จังหวะเวลาการยิง timing เป็นปัจจัยสำคัญหากปืนใหญ่ยิงก่อนที่โดรนจะยืนยันเป้าหมายหรือก่อนหน่วยภาคพื้นดินจะถอนกำลังผลลัพธ์อาจเป็นการยิงผิดจุดหรือการทำร้ายพลเรือนกลไกการยืนยันเป้าหมายแบบหลายแหล่ง Multi-source Target Confirmation จึงถูกนำมาใช้เพื่อให้เกิดความแน่นอนการบริหารจัดการ ทรัพยากรด้านเซ็นเซอร์และอาวุธต้องสอดคล้องกับลำดับความสำคัญของเป้าหมายการจัดสรรปืนใหญ่ที่มีระยะทำการต่างกันรวมกับโดรนที่มีความสามารถบินสูงต่ำและหน่วยภาคพื้นดินที่สามารถเข้าใกล้เป้าหมายได้จะช่วยให้ครอบคลุมทั้งการโจมตีระยะไกลและการยึดครองพื้นที่หลังการยิงนอกจากนี้การป้องกันการปะทะกันของการยิง Deconfliction จำเป็นต้องมีการกำหนดพื้นที่การปฏิบัติการย่อยและการใช้รหัสเวลาหรือ Time on Target เพื่อหลีกเลี่ยงการยิงทับซ้อนที่อาจเป็นอันตรายต่อกำลังเราเองปัจจัยทางอิเล็กทรอนิกส์และไซเบอร์ก็มีบทบาทสำคัญ เพราะทั้งโดรนและระบบส่งข้อมูลอาศัยการเชื่อมต่อหากศัตรูสามารถรบกวนสัญญาณหรือทำการโจมตีไซเบอร์ต่อระบบคำสั่งและควบคุมก็จะทำให้การประสานงานล้มเหลวการเตรียมการนี้รวมถึงการใช้ช่องสื่อสารสำรองการเข้ารหัสแบบขั้นสูงและเทคนิคการวางเครือข่ายที่ยืดหยุ่นเพื่อให้การสื่อสารยังคงดำเนินต่อไปได้แม้ภายใต้การถูกรบกวนการฝึกซ้อมร่วมระหว่างหน่วยปืนใหญ่โดรนและหน่วยภาคพื้นดินเป็นอีกหัวใจเพราะการทำงานร่วมกันต้องการความเข้าใจซึ่งกันและกันในความสามารถและข้อจำกัดของแต่ละหน่วยการซักซ้อมแบบสถานการณ์จึงช่วยให้เกิดกอ หารับปรับจูนมาตรฐานการส่งข้อมูลวิธีการยืนยันเป้าหมายและกระบวนการตัดสินใจร่วมซึ่งลดความผิดพลาดในปฏิบัติการจริงด้านการจัดการโลจิสติกการบำรุงรักษาโดรนแหล่งกระสุนสำหรับปืนใหญ่และการจัดส่งกำลังสำรองให้พร้อมอยู่เสมอเป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงเพราะการดำเนินการต่อเนื่องยาวนานต้องการทรัพยากรที่ไม่มีสะดุดในมิติของยุทธศาสตร์การประสานงานนี้ยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนบทบาทจากการต่อสู้แบบแยกส่วนมาเป็นการต่อสู้แบบเชื่อมโยงหลากหลายโดเมนที่ซึ่งข้อมูลความเร็วสูงและปฏิกิริยาที่รวดเร็วกลายเป็นตัวกำหนดผลของการปะทะ ทำให้กองกำลังที่สามารถผสานปืนใหญ่โดรนและหน่วยภาคพื้นดินได้ดีกว่าจะมีความได้เปรียบในการสร้างผลลัพธ์ที่มีประสิทธิผลและคาดการณ์ได้มากกว่าฝ่ายตรงข้ามซึ่งทั้งหมดยืนยันว่าการบูรณาการอย่างลึกซึ้งระหว่างองค์ประกอบเหล่านี้ไม่ใช่เพียงทางเลือกแต่เป็นข้อกำหนดของการปฏิบัติการในสงครามสมัยใหม่และเมื่อองค์ประกอบแต่ละส่วนทำงานร่วมกันด้วยความเข้าใจในบริบทเชิงยุทธศาสตร์ความต่อเนื่องในการสื่อสารและความแม่นยำในการปฏิบัติการจะเกิดศักยภาพที่เหนือกว่าในสนามรบโดยที่ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับความเร็วของการตัดสินใจความถูก ต้องของข้อมูลและความสามารถในการรักษาการปฏิบัติการภายใต้สภาวะคุกคาม เมื่อพิจารณาทั้งสามประเด็นหลักคือการใช้ Kill Zone อย่างชาญฉลาดความได้เปรียบจากข่าวกรองและการสอดแนมและการประสานงานระหว่างปืนใหญ่โดรนและหน่วยภาคพื้นดินจะเห็นได้ชัดว่าความสำเร็จในยุทธวิธีสมัยใหม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนหรือกำลังของกองกำลังเพียงอย่างเดียวแต่ขึ้นอยู่กับการวางแผนเชิงยุทธศาสตร์ความแม่นยำของข้อมูลความอดทนและความสามารถในการประสานกำลังอย่างเป็นระบบการผสานองค์ประกอบเหล่านี้เข้าด้วยกันทำให้กองกำลังที่มีความพร้อมทั้งด้านเทคโนโลยีข่าวกรองและปฏิบัติการสามารถสร้างความได้เปรียบเหนือ ศัตรูได้อย่างชัดเจนทั้งยังลดความเสี่ยงและเพิ่มโอกาสในการควบคุมสถานการณ์ในสนามรบ ดังนั้นการลงทุนในด้านยุทธวิธีและเทคโนโลยีทางทหารการฝึกอบรมอย่างต่อเนื่องและการใช้ข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพจึงเป็นกุญแจสำคัญของชัยชนะในสงครามสมัยใหม่ขอบคุณครับ